คุณผู้ชมคะได้เห็นการไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียเพื่อกระชับความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยค่ะ ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเยือนจีนเมื่อวานนี้เพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาระดับมหาวิทยาลัยนานาชาติที่นครเฉิงตู และเป็นการเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะคะ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงย้ำกับ ผู้นำอินโดนีเซียว่าจีนและอินโดนีเซียเหมือนเพื่อนนักเดินทางที่ใจตรงกันและเป็นหุ้นส่วนที่ดีต่อกัน ปีที่แล้ววิโดโดไปเยือนจีนเมื่อเดือนกรกฎาคมขณะที่สีไปเยือนบาหลีเพื่อร่วมประชุม จี ยี่สิบ เมื่อเดือนพฤศจิกายน ในการหารือกันที่เฉิงตูผู้นำจีนย้ำว่าตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับอินโดนีเซียต่อไปในโอกาสครบรอบ สิบ ปีความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียนตั้งเป้าที่จะเน้นความร่วมมือในสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าปิโตรเคมีพลังงานหมุนเวียนและการดูแลสุขภาพ จีนเป็นประเทศคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะการลงทุนในการแปรรูปนิกเกิลเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมสแตนเลสและการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า จีนให้การสนับสนุนโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อจาการ์ตาและบันดุงซึ่งจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยอินโดนีเซียเตรียมที่จะเปิดให้บริการในเดือนหน้าค่ะ Global Times สื่อของจีนรายงานว่าจีนตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับอินโดนีเซียให้ล้ำลึกมากขึ้นเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับประเทศกำลังพัฒนาเพื่อสร้างอนาคตร่วมกัน และจีนย้ำความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับอาเซียนและสนับสนุนอินโดนีเซียในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนค่ะ